สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักเกี่ยวกับ Open Chat นะคะแล้วก็ Line Official ค่ะเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าวิธีการสร้างแชทนะคะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สร้างกลุ่ม ไลน์ เพื่อเราจะมาทำธุรกิจกันนะคะ ว่าเราจะสร้างมันยังไงให้คนเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรานะคะอ่ะอันแรกนะคะที่เราจะมาสอนเลยเกี่ยวกับ Open Chat นะคะ ก่อนหน้านี้วิธีการสร้าง Open Chat นะคะของห้องกลุ่มใหญ่นะคะ แล้วห้องแชทไม่ระบุตัวตนค่ะ หรือที่ชื่อเก่านะคะ Line Square นะคะ สร้างยังไงมาดูขั้นตอนวิธีการสร้างห้อง Open Chat ใน Line แบบง่ายๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะฟีเจอร์นี้นะคะ ชื่อ ชื่อเริ่มแรกเลยก็คือชื่อ Line Square นะคะ ก่อนที่จะถูกยกเครื่องมาปรับปรุงใหม่นะคะ ในภายหลัง พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เป็น Open Chat ค่ะ โดยยังคงจุดเด่นเดิมนะคะ คือเป็นห้องแชทแบบกลุ่มนะคะ ที่รับรองอคนที่จำนวนมากนะคะ แต่ลูกเล่นที่แตกต่างไปจากห้องแชทแบบกลุ่มปกตินะคะ โดยฟีเจอร์หลักๆของ Open Chat นะคะ จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ จะมีการตั้งชื่ออ่าตั้งชื่อและรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แยกในแต่ละห้องแชทได้ สองนะคะ รองรับคนในกลุ่มสูงสุดมากกว่า ห้าพัน คนเลยค่ะ แต่ปกตินะคะ สูงสุดแค่ ห้าร้อย คนเท่านั้นค่ะ ค่ะสามเอ้ยสี่นะคะ อ่านข้อความย้อนหลังแชทได้นะคะ สมมุติว่าเราเพิ่งเข้ามาเข้าร่วมตามมาทีหลังนะคะ เราก็สามารถนะคะอ่านห้องแชทตามที่หลังได้หรือข้อความตามที่หลังได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตั้งห้องแชทนะคะ เป็นสาธารณะได้ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ เข้ามาร่วมได้ทันทีนะคะ วิธีสร้าง Open Chat นะคะ หรือ Line Square สร้างยังไงนั้นสามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยค่ะ ไปชมรับฟังได้เลยนะคะ
ค่ะ เรามาสร้าง Open Chat กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่ ไลน์ ค่ะ จากนั้นนะคะ ดูคำว่าดูทั้งหมดค่ะ ตรงบริการ แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลื่อนลงมา จะเห็นคำว่า Open Chat ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปดูมุมด้านขวามือนะคะ ตุ่มสีเขียวๆกดเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของสร้าง Open Chat ค่ะ เราก็จะตั้งชื่อนะคะ ตามที่เราต้องการเลยว่าเราจะเอากลุ่มนี้ ชื่อว่าอะไรค่ะ อันนี้ก็จะบอกชื่อว่านภสรช็อปนะคะ จำนวนนะคะที่เขาให้ใส่ตัวอักษรได้ ศูนย์ถึงห้าสิบ ตัวอักษรนะคะ หรือคำอธิบายนะคะ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน ตัวอักษรเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เราก็จะไปเลือกหมวดหมู่ด้านล่างค่ะ ที่เหมาะสมกับของเรานะคะ ไปเลือกที่แฟชั่นนะคะ and beauty ค่ะ จากนั้นนะคะ เราตั้งโปรไฟล์แล้วก็ไปเลือกรูปค่ะ ที่เราต้องการนะ จากนั้นนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็กดคำว่าถัดต่อไปค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งชื่อเล่นของเราก็ชื่อแอมดานะคะ ก็ตั้งไปมีโมจิก็ได้นะคะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะ จากนั้นมันก็เป็นกลุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มเพื่อนกันค่ะ ไปกันที่หัวคนนะคะ ที่มีเครื่องหมายบวก กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มากดคำว่าคัดลอก อ่า แล้วก็คัดลอกก็ได้นะคะ หรือเราจะแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะคะ อ่า นะคะ หรือเราจะแชร์ให้เพื่อนใน ไลน์ ก็ได้นะคะ เราก็เลือกดูเอาค่ะ หรือเราจะแชร์ คิว อาร์ Code นะคะ ไปในแอปต่างๆก็ได้ Face นะคะ Messenger หรือ Instagram ก็ได้ค่ะ ค่ะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวไปดูห้องแชทกันค่ะ เราก็ไปส่งนะคะ ให้เพื่อนของเราค่ะ ส่งไปเลย เห็นไหมคะ อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนเราแอดเข้ามาได้นะคะ แอดเข้ามาได้เลย อืม นี่ก็จะเป็นหน้าห้องแชทของเรานะคะ แล้วก็จะทักข้อความเข้าไปได้นะคะ อ่า ทักข้อความส่งสติกเกอร์ได้นะคะ ถ้าเพื่อนเราเพิ่มมาเราก็ส่ง อ่า มันก็จะมีแจ้งเตือนนะคะ หน้าแอปเรานะคะ เราก็จะเห็น อ่า แบบนี้เลยค่ะ นะคะ อ่ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะในการสร้าง Open Chat ค่ะ ค่ะ เราจะมาสร้าง Line Official Account กันนะคะ ไปกดที่ App Store ค่ะ เพื่อจะโหลดนะคะ Line Official อ่า เรากดไปเลยว่า Line Official Account นะคะ จากนั้นเราโหลดแล้วเราก็เปิดนะคะ มาที่การสร้างบัญชีนะคะ จากนั้นมันก็จะมีการสร้างบัญชีของ Official ของเรานะคะ เราก็ตั้งชื่อไปเลยค่ะ ตามที่เราต้องการที่จะสร้างแพลตฟอร์มกลุ่มอันนี้ขึ้นมานะคะ อ่า ตั้งว่านภศรสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ อ่า เราก็มาเลือกนะคะ ธุรกิจที่เราอยากจะทำนะคะ ค้าขาย อ่า ในประเทศไทยนะคะ อ่า ชื่อบริษัท อ่า อาจจะเป็นชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นของเราเอง อ่า แอมช็อป อย่างเงี้ยนะคะ อ่า ใส่อีเมลเข้าไปค่ะ ค่ะ อ่า พอเราใส่อีเมลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าตกลงค่ะ อ่า แต่อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าเราไม่เลือกนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแดงๆ อ่ะ เราก็ต้องใส่ให้ครบนะคะ อ่า ค่ะ อ่า เรามาเปลี่ยนรูปโปรกันนะคะ อ่า ย้อนมาเปลี่ยนรูปโปรกันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า เลือกหนึ่งรูปแล้วกดบันทึกค่ะ อ่า โอเค จากนั้นเรากดคำว่าตกลงค่ะ อ่า แล้วไปที่การสร้าง Account แล้วกดกลับหน้าแรกค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ ข้อมูลตกลงเรากดตกลงไปเลย แล้วก็เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อให้คนรู้จักความสนใจกดไปเลยค่ะ ธุรกิจของเรามากขึ้น แล้วก็ต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดแชทของตัวเองเพื่อได้รับข้อความจากลูกค้า แล้วก็กดต่อไปค่ะ แล้วก็เริ่มใช้ได้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อความยินดีนะคะ บัญชีที่เราจะได้รับอัตโนมัตินะคะ อ่ะ เราก็กดปิดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ลองไปดูหน้าแชทนะคะ ใน ไลน์ ของ ของเรานะคะ ไปดูหน้าแชทของเราว่ามีเพจ อ่า มีกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาไหม อ่า ลองเข้าไปดู ไลน์ ค่ะ เพราะเราเชื่อมกันไว้แล้วเนาะ มันก็จะมีเตือน อ่าเห็นไหมคะ มันมีขึ้นอ่านภสรอันนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะของอ่าของตัวแอปเองนะคะ ของตัวแอปที่เราสร้างนะคะ มันจะขึ้นอัตโนมัตินะคะอ่าแล้วก็ส่งข้อความได้ หรือนะคะเราจะเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อมาอยู่ห้องแชทของเรานะคะ แล้วก็ทักนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนของอ่าของเราในทางแอปเห็นไหมคะอ่าแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะของการสร้างนะคะ